สวัสดีครับ พบกับ HR HIFI Motorsport แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโช้ค Profender รุ่นใหม่นะครับ ซับแทงปรับ แปดสำหรับ New Ford Ranger Next Gen ครับผม คันนี้จะเป็นซับแทงแบบปรับ แปด ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูสินค้าตัวจริงครับ พร้อมวางจำหน่ายเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเชิญชมสินค้าครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นแบบปรับแปดนะครับ สังเกตตัวนี้จะมีจุดยึดแท้งแบบตรงรุ่นเลยนะครับ ออกแบบมากับรถเลยนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างจากรถรุ่นอื่นนะครับ เห็นสีแดงๆที่ผมชี้ไหมครับกิโลนิตภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไม้ตีกองนะครับ หรือเหล็กกันโคลงตัวนี้จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากเปลี่ยนโช้คครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นซับแท้งแบบปรับแปดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดยึดแบบตรงรุ่นมาให้เลยนะครับ ขาสำเร็จรูปนะครับ จุดวางโช้คตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งออกจำหน่ายภายในเดือนนี้ครับผม สินค้ามีพร้อมจำหน่ายที่ HR HIFI and Motorsport นะครับ ใจติดต่อได้ตัวแทนจำหน่ายโช้ค Profender จากบริษัทนะครับ แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ว่ามีการติดตั้งโช้ค Profender รุ่นไหน แล้วก็มีการปรับแต่งช่วงล่างกันแบบไหนบ้าง โอเคครับผม สวัสดีครับ